ไอ้เหี้ยยิงหัวกู
อ้าวไอ้โฟกโอ
ไอ้แฟมเอาดีแฟมเอาดี
้ย ไม่มาไม่มาขี้เกียจดื้อดื้อดื้อ
เกมนี้มันเสียงดังมากเกมนี้มันเสียงดังมาก
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
เอาเลยเอาเลยเลยเลยอีกตัวอีกตัวอีกตัวเออเออเฮ้ยเฮ้ย
Remaining. Down C.
แฟมอยู่หลังอยู่หลังอยู่หลังมึงเอาเลยเอาเลย
แอะ
เออ
ไอ้ตัด
มึงโดนปืนพกยิงกับแฟม
ดื้อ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 ไม่สนไม่สนดื้อดื้อดื้อวู้ What is this กูรู้สึกว่าตั้งแต่ที่เล่นมากูเนี่ยกูไม่ใช้ skill เหี้ยอะไรเลยเว้ย มันกด Q ไม่ได้ได้ไงวะไอ้เหี้ยกูต้องมาสับปืนแบบอ่ะ
มันตั้งได้นะ
ค่อยไปตั้งแล้วกันนะ
อยู่ไหนวะเนี่ยมัน
ริวกาวะกะทิคุโร่
ทำไมกูตายวะ
เธอมันแปลกกว่าพวกเธอด้วยอ่ะ
กูปรับเมาส์เดี๋ยวกูปรับเมาส์ใหม่
ไอ้เหี้ยว้าว
กูปรับเมาส์ไว้จ้ะแต่เป็นเพราะกูปรับเมาส์ไว้จ้ะ
อ๋อใจเย็น อะไรมึงอะไรอะไร
เดี๋ยวแป๊บนึงกูปรับไอ้นี่ก่อน control
จำใครดูอยู่ดีเสกก็โหดขึ้นเดี๋ยว
โชว์ไปดิโชว์ไปดิมันชอบเข้าซีนะ
ไม่รู้ครับเล่นไม่เป็นครับเล่นมั่วเล่นมั่วเล่นมั่ว
เป็นโล
มึงลองใช้ skill ดิแบบ
ฮะ ยิงใส่เป้าแล้วกันนะอ้าวไอ้เหี้ยไม่สามารถยิงได้ตอนอยู่ใน buy phase
ยิงได้ยิงได้ยิงได้
เฮ้ย
ยิงไม่ได้ไอ้ควาย
ยิงไม่ได้ ก็กูยิงเล่นอยู่อ่ะ
เอาร้อย
หมายถึงยิง skill
อ๋อ skill ไม่ได้
วางดู snipe สอง
ริวกาวะกะทิคุโร่
เฮ้ยเอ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  โอ้โห
เกิดอะไรขึ้นครับ
ไอ้เหี้ยอยู่บน
วันไหนไม่รู้
นี่ไงแฟมตักโต
เช็คออฟได้นะแฟมเช็คเอาได้นะ
ไม่เอาครับไม่ทำไม่ทำดื้อดื้อ
กด E แฟมเช็คศัตรูอะแล้วก็โผล่ไปยิงปงปังปงปังไว้โคตรเท่อะ
เพื่อนไปแล้ว นะ
Come on let's go อ้าว แฟมลาก่อน
เอาไอ้สัตว์
แฟมยีไก่
Stay taut as a bowstring.
สเกตก็กิสบุสิง
กูต้อง ทำที่ใหญ่
ไอ้สัตว์
โอ้โยกแล้วเหรอ
เดี๋ยวไปโน่นเหรอ กลัวกูเปล่าจำมันยังอยู่นี่มันยังอยู่นี่
Spike down A.
ริวกะวัก
เอาเลยแฟม มึงไปดูซีไปเดี๋ยวกูไปดูเอให้ไปดูซีไป
ว้าวว้าว
เจอเหรอ
ไม่ใช่ไม่รู้โห ไอ้จำ
โอ้
แฟมไปแฟมไปยืนอีกฝั่งหนึ่งดิอีกฝั่งหนึ่งของประตูที่เป็นไม้เหมือนกันอ่ะกูทำอะไรดู อยู่นั่นแหละยืนเฉยยืนเฉยรอเวลามา เหยียบมาเหยียบมาเออ เดี๋ยวผมไปยิงพร้อมกันนะอย่าเหยียบเข้ามาเร็วเวลาจะอาทิตย์แล้ว ฟังดูไว้นะไปดูไว้ดูถ้ามีคนก็
นี่ไงไอ้สัตว์
Should run.
You will not kill my ally.
ไอ้เหี้ยกูแม่งโดน skill มันอยู่
Spike planted.
เฮ้ยไอ้สัตว์ได้ไง
ธรรมดาครับ
What's this?
มันกดคลิกเป็นคนได้นะเลย
วิชานินจาแยกเงาพันหลัง
คอแตก
ปืนมันนิ่งยังเลยวะ
โอ้ยโดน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  อ้าวเรียบร้อย
นิ่งไงแบบนิ่งไปเลยอะ
มืออยู่ไม่สุกไว้จำ
เหรอ
อย่ารีบตายกันนะครับอย่ารีบตายกันนะครับ เดีย
กูจะตายคนแรกเลย
เออ
Down A.
เอ้า
หลัง
One enemy remaining.
หลัง
เจ็ดอยู่กลางเจ็ดอยู่กลางกูยิงโดนมานัดหนึ่งกูยิงโดนมานัดหนึ่ง
มึงดูกองนั้นเลยแบม เหี้ยปืนเต็ม ช้อปปิ้งแฟมช้อปปิ้ง
โอ้ปืน skin สวยจุงเบย
Stand tall. We are Valorant.
We are
โอ้เจ้า power skin นี่มัน power
power เฮียเหรอของกูแม่งเต็มไปด้วยทะเลเนี่ย
โอ้ย
อะไรวะ
เพื่อนหัวแบบไปแล้วแซมไปเร็วไปเร็ว โอ้แข็งใจไว้
ใจคุยแล้ว
โอ้โหอยู่ข้างใน
Scanning ahead. Found.
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์จ่อขนาดนี้ไม่โดน
Last player standing.
ไอ้เหี้ยปืนพก
ทำไมทำงั้นอ่ะทำไมแฟนทำงี้อ่ะ
เทพ มันไม่มีปืนนะเนี่ยแย่ว่ะ เฮ้ยนี่ปืนอะไรอ่ะอู้น่าสนใจ
แฟน
ครับ
จะจ
โอ้ยอ้าวอยู่แล้ว เออเออเออใส่ไปใส่ไป
โอ้โหไอ้สัตว์
One enemy remaining.
One enemy remaining.
Is nothing.
กู Now you dead.
ำเฮ้ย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 กูหนีแล้วกูจะตาย
เมื่อกี้วงเหมือน The World เลยอะ โอ้แต่ละอันมันน่าสนใจจังเลยอ่ะ skill แต่ละอัน skill C อย่างเงี้ย
แล้วมึงได้ใช้ซับ skill ไหม
ไม่เคย ผมใช้ไม่เป็นนะครับ
ซื้อเกาะซื้อเกาะไอ้แซม
ไม่ซื้อไม่ซื้อไม่ซื้อเก่งแล้ว
เอาลูกซองระยะไกล ที่ผ่านนะ
Spike planted. One enemy remaining.
สวย
โอ้ดูดีเลย โอ้ยแฟมเก่งเกิน
อุ้ยสวยแฟมพี่ก่อน
<laughs>
มันจะไม่ยิงนั่นนะ
toxic เกินแฟมปืนของเล่นแฟมปืนของเล่นปืนของเล่นแฟม
มันคือ
นี่
เลโก้
ว้าว
เลโก้
เอาเก็บไปทันนะ
ทำดิ
<laughs> ไอสัตว์
ปืนเลโก้แฟมแฟมอด
เห็นไหมกูบอกแล้วกูโหดแล้วไม่ต้องซื้อก่อนหรอก ไหนๆก็ซื้อ skill มาแล้วลองใช้สักหน่อยแล้วกันนะ
เฮ้ย
My ult's not ready.
สีแตกสีแตก
Over.
Spike planted.
Reload.
ว้าว
ว้าตัดได้ตัวนึง สวยกองอยู่ตรงนั้นเต็มเลยอ่ะนั่นๆตรงนั้นอ่ะ
โอ้ยอ้า
โอ้ย
ทำไว้แฟมทำไว้ ทำไว้แฟม สวย
Last player standing.
อ้า มึงโยน
Last round in the half.
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยสัสกูนึกว่าหลังไอ้แล้วหลังวินแล้วมันเป็นอมตะไอ้เหี้ย ถือมีดเท่ากับเร็ว วิ่งกระโดดเท่ากับเร็ว ข้างหลัง
เอาหลังไอ้เหี้ย ไม่ให้ดูหลังให้หน่อยเหรอ
Enemy remaining.
กูโดนเข้าหัวเลย
แตก มาตัวเดียว จุดสไปร์ไปแล้ว
Last player standing.
จำไม่ต้องโผล่ไม่ต้องโผล่ไม่ต้อง โผล่ไม่ต้องโผล่ไม่ต้องโผล่
Last player standing
เรามันเดินมาเรามันเดินมาไปจำ
ฟังเสียงให้หน่อยนะกูได้ใส่หูฟัง
เดินมาแล้วจำเดินมาแล้วเดินมาแล้ว ค่อยๆค่อยๆเดินเดินตามที่กูพูดเลยไปเลยไปเลย
ยิง
เล็งเล็งเล็งดีๆเออ ไม่ยังไม่เข้ามันยังไม่เข้ามันยังไม่เข้า ไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นรอรอรออย่างเดียวรอรอมันเดินเข้ามาอย่างเดียว
หูฟังโคตรดี อีสปอร์ต
30 seconds left.
อย่าไปจำอย่าไปยิงนิดดิเดี๋ยวโดนหลังยิงตายซะ ไปจำวางวางวางเข้า
วางไหนอะ
Spike planted.
วางบีวางบีชิปไปเลยชิปไปเลยไม่ต้องวิ่ง เดี๋ยวไม่ต้องเปลี่ยนปืนด้วยปืนนี่แหละไปเลย ค่อยๆค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น กาการินจำกาการิน
เยี่ยจะกระหนังผี ไม่ชอบเลย
ไม่มีตัวอะไรแล้วเข้าไปเลยหลังมือแตกแล้วไม่มีเราเล่นเราเล่น มันอยู่เอจำมันอยู่เอมันอยู่เอมันอยู่เอจำมันอยู่เอ มึงมาทางเอเออมองทางนั้นแล้วก็กู้เออ
เอาเลยเอาเลย
หรือเปล่าวะมันอยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยอยู่เอสัตว์
นี่ ไม่เป็นไรจำเราเป็นฝั่ง บุก
Switching sides.
จะเข้าซีกันเนี่ย
ไปดิ เข้าไหนก็ชนะ
สมอง ไปวิ่งไป
หุยนี่มัน
Reloading.
แฟดอีกลูกหนึ่งนะระวังมันจะมีแฟดอีก
อ้า
โอ้โหผมปิดทุกอย่างแล้วไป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 ใช้
Reloading.
skill ทุกอย่างแล้ว เข้าทางอื่นดีกว่า
เอเข้าง่ายนะ
เข้า B ไหม
บีมันโยกจาก
หรือ A
C เร็วดิไม่ได้ไม่ได้จำ
งั้นไป A แล้วกันนะ
อีกเรียกแขก
เฮ้ย แฟนเฝ้าหลังเฝ้าหลัง
เอ อแฟมดูหลังไว้
ไม่มี
มาแล้วลงมาแล้ว
ไอ้ข้างบนแอะ
มึงโดนตัวไหนสอยวะ
ไม่รู้ไอ้เหี้ยโดนไอ้ตัวข้างบนอ่ะ
อ๋อมึงยิงฟรีมึงนี่หว่า
เอ้ยไปกูซื้อปืนนี้มา
ข้างบนใครเพิ่งซื้อแฟนไม่เพิ่งซื้อปืนแฟนตอนนี้เดี๋ยวเราค่อยซื้อปืนใหญ่ไปซื้อปืนเล็กๆไปก่อนปืนเล็กๆ
แอมเก็บ
ไม่สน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 
อะอัพเกาะ แต่เอาอีกปืนหนึ่งได้ปะอีกปืนหนึ่งมันยิงดีนะเว้ย
ไม่รู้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 
เวนดอร์
ตามต่อไประวังมึง
คือจะ
ไม่รู้ไม่รู้กูดื้อกูดื้อไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
จนด้วย
เดี๋ยวได้รู้เดี๋ยวได้รู้
เออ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 เอาเข้าไปเออ
Reloading.
เออสวยสวย
หมดแล้วมั้ง หมดยัง
ลองแฟนนะเว้ยลองแฟนนะเดินเข้าไปอ่ะ
มีต้อน
ไอ้เหี้ยกู
เออเจ็ดสาย
อื้อหือ
ตรงไหนวะ
แล้วเข้าไปเข้าไป
One enemy remaining.
เออ เราเล่นในฐานมันเขาไม่ได้ฐานมัน
ระเบิดอยู่ไหนอ่ะ แฟมดูตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ
ฐานที่เรามาไอ้เหี้ยระวังมันตุ๋ยนะ
skill E ไปเลยแฟม skill E ไปให้โลกมันรู้ ยิงเข้ามาในโพรงนั้นแหละเออ
เช็คมาดิเช็คมาดิ ฮันโซฮันโซ
The World ดังใหญ่ไอ้สัตว์
นี่เอ้ยมันอยู่ไหนเอ้ยแฟม โหดเกินแฟมไอ้เหี้ย
เจอ เจอจริงเจอจริง
ดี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 
ยิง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 
ดีดีดีแฟมดี
โอ้ยเหี้ย
ยิงทะลุบอร์ด
The World
แฟมกด shift ดิแฟมแฟมกด shift กด shift
ไปมาเก็บของ
ไม่กดอ่ะดื้อดื้อดื้อ
มันมีคนมาเก็บของ
ไอ้เหี้ยมันรู้เมื่อกี้
อ่ะ
ไม่ใช่เหรอ
โอ้ยระวัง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  โอ้ แต่เที่ยทั้งหลายเนี่ย
ขอสักหน่อยเถอะ
Enemy spotted C. Enemy down.
ต้องเล่นไอ้เหี้ย
Blocking sight.
เสร็จละเสร็จละ
ไปเลยเข้าเลยเดี๋ยวกู หลังให้
ไม่มีนะ
เข้าเลยแฟมเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย อย่ากลัวอย่าได้เกรงกลัวจำเข้าไปแล้วเห็นปะ
Blocking sight.
โอ้ยเนาะ
จำลูกผู้ชาย
For you.
จำฮิวไป
มาเข้ามา
ชอบลูกผู้ชาย
สวยสวยสวย
โอ้ย เอาปืนอะไรไปเล่นดีวะ
เอ๊ะปะ แพ้กดตัวซีดิกดตัวซีดิกดตัวซีแล้วปล่อย
กู
จะโดนจะโดนเร็วจะโดน
โดนไปดิ
ไปเลย
โอ้ยมีข้างล่างมี
เย่เย่กูเนี่ยพี่เย่กูเนี่ย
กูช่วยจำ
30 seconds left. Last player standing.
ไอ้จ้ามาอยู่ข้างๆเหี้ยกูหันไปไม่
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยไอ้สัส
timing จัดเลยอะเมื่อกี้
เมื่อกี้โคตรเหี้ยไอ้สัส
ตัวเคียนี่มันชอบเล่นหลังด้วยว่ะ หรือหลังบ่อยเหลือเกิน โอเมนสโมกอะไรของมันวะน่ะ
Revealing area.
ไม่ไหวนะกูไม่ไหวแล้ว
มานี่อยู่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 ตรงไอทางเข้าเอ
เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้โหไอสัตว์
โอ้โหมันดักว่ะ
I'll fight
อ้าว
I have the spikes.
Spike down A.
เออ
กูโดนสโลว์แม่งเอ้ยหาผัวเขามึง
ยิงงัวไปเลย
ไอ้เจ็ดไอ้เหี้ยเจ็ดกูต้องชำระแค้นครั้งนี้ให้ได้เลย
เนี่ยตัวไหนเหรอ
เข้าบีก็ได้นะจ๊ะ
ว้าวปืนอะไรน่าสนใจจังเลยปืนอะไรกันหนอ
ปืนเป็นเกมไงแฟมแต่มึงต้องมีเกราะไปถ้ามึงอยากเล่นถ้ามึงอยากวันนี้มึงต้องมีเกราะมึงไปซื้อปืน1,600ที่มันอยู่เหนือโอดินอ่ะปืนที่มึงเล่นอ่ะ
เรีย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 
โดน
อ้า
อันนี้ของใครอะไรเงี้ยของเพื่อนเรา
ขอเพื่อน
ใช่
โอ้โหยิ่งหาย
เรีย
แตกไวจังอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูเดินนำชาวบ้านเลยสัตว์